บรรยากาศตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง ผักในสวนเขียวงามพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง ยายรวยเพิ่นเก็บผักบุ้ง ผักในสวนงามพี่น้อง ตอนนี้เขียว ข้าวโพดก็ออกดอกแล้ว เดี๋ยวก็เป็นหมาก บักโมเจแหละก็เก็บหมากน้อยขายไปหลายรอบแล้วพี่น้อง คัดหมากแล้ว วานนี้ก็ขาย มื้อนี้ก็เก็บไปขายอีก เหลือแต่ซุมหมากปลายมัน เก็บหมากกกมันไปขายพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่อยค่ำแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใด มีผู้ถืกเลขอยู่บ่ มื้อนี้บ่ได้ให้เลขซ้ำพี่น้อง บ่ได้ผัน เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เก็บผักเก็บหญ้า หมากบวบหัวหน้า ตอนนี้โคตรงามเลยพี่น้อง ตอนนั้นบ่ทันขึ้น เขียวงดงามเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิเข้าสวนมาก็คือ เนื่องจากว่าสิมาเก็บหมากแตงพี่น้อง เก็บหมากแตง เพราะว่าพรุ่งนี้ยายลุนลาวสิไปลงตลาด
สบายดีเด้อเนาะ สบายดีตอนค่ำพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเก็บแบบ เก็บ
เก็บหมากแตง
อีหยังมันเว้ายากแล้วแม่ เก็บหมากแตง โอ้ย
เก็บหมากแตงไปลงตลาดพรุ่งนี้พี่น้อง
สบายดีป้า
เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์ อีกอย่างก็มันอยากเบิดแล้วพี่น้อง ยายลุนลาวอยากเก็บหื้อออกปลูกใหม่
ข้างนี่นะอีแม่สิหื้อ
แม่น มันเริ่มตายไปเบิดแล้ว
อันนี้เอาอยู่ซ้ำนี่นะ
เก็บไปขายพี่น้อง ถุงละ 20 บาทเหมือนเดิม
มันงามๆ แน่
ขายแน่กินนำ เอามากินนะจ้อย ฉีดยาบ่จัก
แต่แซ่บดีเลย โอ้ย เบิ่งอันหมากแตงแน่ ฉีดยาบ่กองตอกแกงแตง
ในขี้ดินน่ะคือบ่ปิดเอานะหน่วยนะบักใหญ่หนึ่งนะ
บ่เห็น ลูกบางเทื่อมันอยู่แถวอันน่ะมันเด้อ พี่น้องเดี๋ยวถ่าเบิ่งว่าซุมเฮาสิได้จักถุง
อร่อยนะทุกคน
ข้างนี้นะเอาลูก อันขลอนขะแลนมาไปกินนะ
แซ่บไหมเนาะ ทำนี่มันหวานพี่น้อง เก็บไปขายตลาดก็ขายดี เข้าสวนเก็บกับเด็กๆ พี่น้อง หมากถั่วก็กำลังเป็น ผักของเฮา เก็บกินได้แล้วพี่น้อง
ได้ขาย อีแม่ได้ขายไปหลายยกแล้วเด้นี่
เก็บกินเก็บขาย แต่ว่ายายลุนเราไปขายหลายรอบแล้ว หมากถั่วเราก็กำลังออกตอนนี้
หมากถั่วแถวนี้นะซันได้ปลูก ถ้าเบิ่งว่าสิดกบ่
เดี๋ยวสิได้จักอันนั้นพี่น้อง ตอนนั้นตอนเก็บกับบ่าวแป๊บรอบนั้นน่ะ พอดีเต็มกระถาง
หมากแตงน่ะ ถ้าเบิ่งรอบนี้
รอบนี้จักสิเหลือส่ำใด
นี่เฮาก็ปลูกให้ปลาลุงนำ
ไป ไปเริ่มเลยผู้มาผู้
ทางนั้นค่ะ
นั่นงาม
อาจ้า เดี๋ยวพาหลอกเก็บ ไปที่งาน
หมากโม่นี่
เก็บมาเรื่อยๆ พี่น้อง
เข้ามาได้สุดแบบสุภาพเข้มห้อยเนาะ ผู้หญิงลาวเด้ ประมาณนี้ สิน
ผู้หญิงเฒ่าหั่นดิ เนาะ ฮอนใจ
โอ้ย ว่าเฒ่า โพดอายุ
หมากโมกะใหญ่เด้พี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่งามกว่าหมู่ในนี่คือใบหญ้า แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ถั่วดินพี่น้อง
ปลูกนะใหญ่เลย
ตอนนี้พากันเร่งน้ำ พ่อชาวบ้านเพิ่นกันเขาหดพี่น้อง
ข้าวเหนียวลงมันเป็นหมากแตงไง
อื้อหือ แซ่บอ่ะ เก็บลงมาเรื่อยๆ
พ่อซ้ำนี่เอาอยู่พ่อ
เอาใส่ไอ้วันนั่น
นี่มาใส่ไอ้วัน
อย่าใส่ได้
<laughs>
เพิ่นน่ะอยากแกล้งเฮานะ
แต่ว่าเครือหนึ่งน่ะบ่ได้น้อยๆเด้พี่น้อง
นี่ฮะ
หลายหมากอยู่เด้
พอหมากซ้ำได้แน่นะเอาเนี่ย
เอาโลด เราจะลื้อใหม่แล้ว เก็บออกโลด เฮาเราเก็บเอาเรื่อยๆ แต่ว่าซุมได้น้อยแฮงกะปะ
ซ้ำนี่ก็เอาโลดเนาะ มันพอดีกิน
แม่น ซ้ำมันพอดีกิน คันมันแก่กว่านี้มันก็บ่หวาน
เนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น นี่พี่น้อง ดื่ม
กินอีกเลย อิ่มนะ เพื่อเฮาเก็บแล้วนะเพื่อน
ป้าตัวนะฮำ อย่าพาว มันยังงามอยู่ ซุมหมากพื้นมันนั่น เปิดเบิ่งมันคักได้ ซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็นได้
เปิดเบิ่งดูทำ ใบมันหลายอ่ะ มีซ้ำนี่เอาลูก กำลังหวาน
อื้อหือ อร่อยเวอร์
พอดีเป็นตาแซ่บ กำลังเขียวๆ
ข้างนะเบิ่ง
หมากอ้วนๆนะ
ช่องเบิ่งเรื่องข้าง
ไปไหน ไป นี่
พวกที่เขาเจ้าอะ ตีไก่เขาเรียกไก่ตีพี่น้อง เขาซื้อไก่เขา
แปลกนี่นะ
เก็บไปขายรถ หมากน้อยๆซ้ำนี่นะ
ให้เลี้ยงไก่เลย
บ่อึดแถวตลาดน่ะ เอามาขายมื้ออื่นเขาก็ซื้อแล้ว เอาแน่น่ะ น่ะ มึงในช่องมึงเนี่ยน่ะ หมากบักใหญ่หนึ่งอยู่พุ้น ข้างพุ้นช่องมึงดีๆ หมากบักใหญ่หนึ่งนะ
นั่นน่ะ เออ
อยากเห็ดแต่สนาม เอาไปซื้อของแม่บอกไอ้หน่อยเฮ้ย
บ่งกินมา
เก็บไปแล้วก็เลือกพี่น้อง หมากได้ใหญ่ หมากได้งามเฮาก็ไปขาย
ใส่ซับกัน
หมากได้น้อยก็กินเอง
เบิ่งคือก็ได้แล้วเป็นฮะ
เก็บอันนี้แล้วก็สิพากันไปเล่นน้ำพี่น้อง ออกกำลังกาย ไปปั้นเป็ด อื้อหือ อร่อยเวอร์ ทั้งกินทั้งผักเลยนะ
เครือเอียงสมันคือลามออกมัน
บ่อยากพอน้ำเดี๋ยวนี้อยากขมหน่อยหนึ่ง
มันใหญ่แหละมันอันนั้น
เฮ้ย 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 ไอ้วัน เฮ้ย หมากแตงเหลือง
เอาหน่อยไหม ปิดรถ
ขาวๆ
ซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็นเลย
ใบลายเนาะ
ขนาดข่อยปิดกับอันยายลุนพู้นน่ะ มื้อนั้นน่ะ ลาวปิดผู้เดียว ช่องข้างนั้นช่องข้างนี้
นั่นไอ้วัน
แต่ว่ามันดกแฮงเลยพี่น้อง เครือหนึ่งลามไปเกิดดอกมันเท่าไรพู้น
เป็นเกี่ยวกับคนปลูก คันปลูก อันผู้ปลูกเป็นนะคือนี่ พรชัย ข่อย น้องทำ มันสิเป็นแต่ดินขึ้นมาเลยพี่น้อง
แม่น
ถ้าคนปลูกแล้วมันบ่จับนะ คือโอ้ย กุ้มกินก็บ่อยากกุ้มซ้ำปะ อย่าไป
ปลูกผักก็ขึ้นกับคนคือกันพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่ นี่
บางคนก็ปลูกดก
ไปย่างไปปิดผู้ทางไอ้แป๊บลูกไป
ลุกไป
นี่ครับนี่
มันตาดีเว้ยบักจอยนี่ โอ้ย มันกินอิหยังวะ
เลาะยับมาเรื่อยๆ ปืดเบิ่งมันคัก มันใบมันหลาย
พี่ พี่ พี่
ปิดดูบัก
ค่ำมาก็ลมๆ พี่น้อง อากาศสิเย็นๆ จักหน่อย ส่ำนี่แหละพอดีอยู่
เอาแล้วตัว
หนาวหลายก็บ่ม่วน
อันนี้เถาเลย
นี่ นี่ สองอัน นี่ นี่ นี่
เก็บนำมาเรื่อย
ๆ ไป บักฮามปิดดู บักฮามปิดเป็นอยู่ เก็บซอยนะ บักฮามนี่สงสัยปิดบ่เป็นอยู่เนาะ พรใส่
หมากได้สิงามๆ น่ะ ปิดโลด เอามาขายถุงละ 20 นำบ่ได้ยังพี่น้องเอ้ย
ขายถูกๆ ขายง่ายๆ ขายเบิดไวๆ
ขายแล้วก็ปลูก ขายแล้วก็ปลูกจังซี่แหละ
ขางนะนะมึงติล่ะ
ตกมาหน้านี่ก็อยู่กับฮั้วกับสวน
ไปย่างครับ
โบกอีกทีจักสิ่งนี้ นั่นนี่ อุ้ย นี่ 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 นี่
เอาอยู่บนไหน
นี่ไอ้แซง เอ้ย ไอ้วัน เอาอยู่เนี่ย
ปิดแล้ว
ปิดรถ หน่วยใหญ่นะเอารถ
มึงแน่เครือมันลามไปแถวดินนะ ปิดมืดได้
เป็นหยังวะ มันแบบว่า
อุ้ย เขาต่อยได้
มันบ่อยากขึ้นฮอดข้างเท่านั้น แบบมันลามๆ ไปน่ะ
มันลมเด้ช่วง
แม่น มันใบมันกูดแล้วมันลมแล้วมันลามไปโลด
ขางมันยังคือเก่า
อันนี้อุดปูดน้อยๆ เนี่ย
ปิด
บอกว่าให้เบิ่งมันคัก ส่องเบิ่งดีๆ
ปิดเป็นบ่
แต่ว่าซุมนี่นะมันเริ่มอยากตายแล้วพี่น้อง เฮาเก็บไปอีกรอบนี่ก็คือสิเบิดแล้ว
มันสิเบิดสูตร
เก็บอีกรอบสองรอบก็คือได้รื้อออกแล้ว
มันมาเสียหลักช่วงมันลมบางหัน
แม่น คันแม่นว่าบ่ลมน่ะ
มันก็เลยเฮ็ดให้กูดเลย หมากแตงมันกำลังอยากขึ้นอยากใหญ่
อุ้ย นั่น
ปลูกผักปลูกหญ้านี่ยากพี่น้อง ยามลมนี่
นี่ไอ้วัน นี่ มันมานอน
มันกูดง่าย
ปิด
ลมพัดมันเย็นมันกูด
นั่นแหละ ลุก
โอ้ น้ำปักมือ
ลุก
ไป
นำมาเรื่อย
ไอ้วัน
พูดย่างไปสุดผูบักคำย่างไป
ๆ หมากถั่วออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย
บักคำย่างระวัง
เดี๋ยวก็ได้เก็บขายคือกันหมากถั่วก็ได้
เออ ไปปิดทางหน้า ปิดเลย
ปิดไปกินกับแจ่วพี่น้อง
เฮ้ย หมากแตงเหลือง
อีได้หลายถุงอยู่เนาะหอม
ได้หลายอยู่ดอก
เราได้ห้าถุงได้มื้อนั้น
ตอนน่ะเก็บไปน่ะเต็มกระถางน่ะ เบิดบ่ เราไปขายมื้อน่ะ มันขายดีเด้ มันหมากแตงน้อย มันกินแซ่บ
เขากินกับป่นเนาะ
แม่น
เป็นหน่วยไผหน่วยมันน่ะ มันกินหลิ้นกินง่ายอะ ส่อง
สิเล่นอยู่
ส่องมาคักๆ เด้
พี่ต้องย่างไปทางหลังนะ
บ่จะสิเล่นอยู่
เล่น เล่น สิพาไปเล่นอยู่
เหลือข้างหนึ่งอยู่ทางพุ้น
ทางใด
ได้ทางอันข้างคือพักแม่เธอน่ะ
เครือสุดท้ายพี่น้องนี่นะ ข้างสุดท้าย
พี่ของเรา
ปาด คือหมากใหญ่แท้นะ
ใส่กระแสไม่ลูก
แต่ว่าหมากแตงนะยายรุ่นแล้วแบบ
ข้างนี่ต้องทำ
มาปลูกกัน ปลูกนำกันอยู่ หากแต่ว่าคนละพันธุ์แล้ววะ
ไอ้ผู้ชายอยู่ข้างพุ้น
ในมันผสมกัน ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งน้อยแล้ววะ นี่เห็นบ่ สังเกตเบิ่งนี่บักยาวๆ นำพรไซนี่
เอามาเฮ็ดฉาก
โอ้ มีแต่หมากบักใหญ่
มันปลูกพริกข้าง ปลูกมันพริกได้ไหม ผสมกัน
นี่ นี่ นี่
พี่ต้องลูก
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องว่ายายรุ่นเราสิได้ขายบ่ แต่ว่ารอบนั้นนะเอาไปบ่ได้เหลือ
เขาปิดว่าง
ข้างพี่ลูก
นี่ของเฮา
เอาได้อามทั้งเทิงน่ะ
ทั้งกินทั้งเก็บ
นี่ นี่ นี่
อือหือ แซ่บเลยพี่น้อง หวานหวาน แบบมันหวานแบบธรรมชาตินะ อือหือ
นี่
พุ่น แตงล้วนๆ นะทุกคน หนักบ่
อันนี้ตั้งลง
<laughs> จนเต็มซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอากระถางเนาะ ข้อยคิดว่ามันสิบ่หลายแล้ว ข้อยเลยเอาอันนั้นมา ข้อยเลยเอากระซ้ำมา
ข้อยเก็บไปนี่ตั้งแต่ไหนแล้ว บ่แม่นอยากพออาทิตย์แล้วบ่จ๊ะ ข้อยเก็บกับเราแต่พุ่น
เป็นตั้งแต่ดินจนฮอดปลายพุ่น
แบบเป็นแบบคุ้มแฮงเนาะ คันนั้นนี่มันก็คุ้มเลยพี่น้อง เฮาปลูกนะ แถมได้เก็บหลายรอบพร้อมอีก
นี่
โอ้ย เอาไปยัง ยัง ยังใหญ่เลย
ไอ้วัน
พี่ พี่
โหดเกิน
ผูเบิ่งแหน่ มันลอยมาตามดินนี่เป็นเบิด น้ำลองทำนะ โหดเกินแล้ววะ
นี่ มันล้มแล้วมันอยากขึ้นข้างเนาะ
มัน
มันอยากลอยแบบลมพัดแล้วมันตกแล้วมันแบบไปตามดินเลย
มันบ่เกี่ยวก็ได้
นี่พี่น้องเห็นบ่ เครือหนึ่งสามสี่หมาก
นี่ตัวนี้นำลูกพอดี
ของปริเป็นแล้ว
นี่นะที่เปลี่ยนแล้วมีแต่หมากใหญ่
ๆ อันนี้มันน้อย
ค่ำมาแล้วก็เข้าฮั้วเข้าสวน เก็บเครื่องปลูกไผมันพี่น้อง
มื้ออื่นนี่นะบ่ได้ขายแต่หมากแตงเด้อ
เอาเห็ดไปพร้อม
ขายเห็ดพร้อม บางเทื่อสิเมือนำอีแม่ พังเบิ่งค่ะเบิ่ง
แต่บ่ใส่คือเต็ม
มื้ออื่นก็สิได้เก็บเห็ดตอนเช้า
เพื่อบ่ได้หลาย
แต่ว่าเห็ดน่ะออกทันได้หลาย บางมื้อก็ได้สี่ถุง แปดถุง โอ้ แปดถุงให้ฮอดเนาะๆ
ค่อยเก็บไปเรื่อย
บางมื้อก็ขายได้มื้อละ 80 บาท มื้อละ 100 นี่ มื้อละ
ว้า พี่น้อง สามคนยอเลย ยามมาสิถ่ายของหอย
เอางามๆ เด้อ ยืนงามๆ ก่อน
หนึ่ง สอง สาม ว้าว นี่พี่น้อง
มีแต่หมากพอดีกินได้ หมากงามๆ มาแม่นเนาะ
เต็มเลย
เฮาน่ะ
หมากแตงเต็มกระซาม
พอดี
พอดีกิน ซ่ำนี้พอดีหวาน
นี่
ปะ ค่ำแล้ว ไปออกกำลังกายอยู่น้ำ
คนเดียว
มามามา ค่ำแล้ว ออกจากสวนพี่น้อง บัดนี้ไปลุยอยู่หนองน้ำ ปั้นเป็ด อะไรพี่น้องจ้า มาฮอดนี่ก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาวรัตน์นะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจพี่น้อง รอติดตามพรุ่งนี้ว่าสิขายเบิดบ่พี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สบายดีเด้อ